อร่อยครับน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยหอยใหญ่เอ้ย
ฮะ ไม่ได้ขายหอยครับขายลูกชิ้น <laughs> อันนี้ร้านคนรู้จักกันนะครับผม
โอ้ยตลาดทองคำมีดนตรีวะ
มีครับมี
มีวะเอาเข้าไปตลาดทองคำ
โทษ เอาคนสวยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมเมื่อนี้ออกมา งานลอยกระทงครับผมงานประเพณีบุญบ้านเฮาครับผมพี่น้อง มากับทีมงานครับผม งานเล็กๆน้อยๆครับแต่มีความสุขครับผม สวัสดีครับ นะครับ ปลามวลปลาเพลินนะครับ FC ครับผมไอ้ไส้ครับผมมาเที่ยวงานลอยกระทงกันนะครับเมื่อนี้ ใกล้ๆบ้านครับบ่ไกลครับผม งานเล็กๆน้อยๆแต่มีความสุขครับผม อันนี้ครับ จำได้ทุกคนครับ FC ครับผม
สวัสดีครับ
ช่องตะคนบ้านนะครับผม
เมื่อนี้บ่ได้ไปหากบเด้อพี่น้อง
หยุดมือหนึ่งก่อน
มื้อนี้มาลอย
วันพระวันพระ
มื้อนี้วันพระครับผม ไฟดับพี่น้อง
ไฟดับไฟดับพี่น้องบาดนี่
เนี่ยเพื่อนหันกลับบ้านเด้อก่อน
มาดูกระทงครับกลุ่มแม่บ้านเขาทำครับผมสวยงามมาก เอา ไฟพอครับผม ไฟใช้ไฟเยอะครับผม อะไรเรือไฟครับผม ไปดูท่าลงตรง ลอยกระทงนะครับผม ไปตามไปนะครับ ท่าตรงลอยกระทงเรานะครับ ตอนนี้คนมาเยอะแล้วครับ มีเรือไฟด้วยครับผมไหลเรือไฟครับผม ตอนนี้หาคู่ลอยไม่เจอนะครับผม ใครสมัครเป็นคู่ลอยมานะครับผม ลอยด้วยกันครับผม งานประเพณีบ้านเรานะครับผม ดับไปแล้วครับไฟไม่พอครับผม ใช้ไฟเยอะ ตอนนั้น บริจาคค่าไฟหรือเปล่านี่ บริจาคค่าไฟหรือเปล่า <laughs> อ๋อ
เดี๋ยวคันมันฮ้อนกับพักซะก่อน มา คันมันฮ้อนกับพักเครื่องแล้วกัน โอ้ไม่ฮ้อนที่ไม่ตัดผมไม่ได้พักนี่ไฟมันตัดพุ่นจังว่า
คนกำลังมาร่วมงานเยอะครับตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มหน่อยๆครับผม กระทงก็มีนะครับผม กลุ่มแม่บ้านเขาทำมานะครับผมใครไม่ได้ทำกระทงก็มาซื้อได้ที่นี่นะครับผม 40-50 บาทครับผม เอ้า เพิ่งออกมาติ
เอาเลยแม่เอาเลย
อยู่ท้ายรถ คุณอยู่ท้ายรถ นั่งท้ายรถ ไป เยวันขออนุญาตแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยลอยเดี๋ยวค่อยลอย ร้านนี้ขายดีนะครับผมลูกค้าเยอะครับผม อร่อยครับน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยหอยใหญ่เอ้ย
ฮะ ไม่ได้ขายหอยครับขายลูกชิ้น <laughs> อันนี้ร้านคนรู้จักกันนะครับผม
โอ้ตลาดทองคำมีดนตรีวะ
มีครับมี
มีวะเข้าไปตลาดทองคำ
เออ โทษ
เต้นเต้นตรงนี้ก่อนยังไป
เออ
เดี๋ยวพอยัง อันนี้ไม่ละกี่บาท 10 บาทค่ะ
มาจากไสครับนี่คือฟ้อนสวยแท้ คือฟ้อนสวยแท้
เพิ่นถามว่าอย่าอยู่แบบยุ่งนะ
เออ เป็นหางเครื่องหรือเปล่าครับนี่หรือว่าเป็นนักร้อง
ไม่ใช่คนในตำบลนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่คุมทั้งจังหวัดค่ะ
อ๋ออยู่ไหนครับอยู่ไหน โอ้คนฟ้อนสวยเลย
คุมทั้งจังหวัดค่ะ
โอเคครับโอเค
แม่น้อยเขา แม่เขา
โอ้คนนี้เอาเยอะเลยเอาลูกเอาอร่อยอร่อยร้านนี้อร่อยครับผม โปรโมทร้านนะครับผมคลองหินปูนครับผมหมู่ 3ครับร้านนี้อร่อยมากสุดครับ แม่ค้าก็ใจดีครับทั้งแจกทั้งแถมครับผม
ว่าสิเขามาเลยนี่ เดี๋ยวไปคุณแล้ว
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับลอยยัง ลอยกระทงยัง ยังมาเหมือนเดิมนะครับยัง หนักแน่นเหมือนเดิมครับผม เอาคนสวยเนาะ กลุ่มแม่บ้านของเรานะครับกระทงยังเหลือนะครับยังเหลือเยอะเลย มีแต่คนสวยครับผม ถ้า ลอยกระทงเราก็ยังคึกคืนเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม เรือไฟครับผม ถึงจะ งานน้อยๆแต่ก็มีความสุขนะครับผม ในหมู่บ้านครับตำบลคลองหินปูนครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับรับชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมครับผม